แล้วนี่ให้ตัวนี้นี่งวดที่แล้ว
โอ้
291กับ51แล้วก็46ก็เข้า46กับ 91 บืนกับล่าง
ค่ะ อ ม
ให้โชว์ให้
ค่ะ
FC ดูอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับนี่อันนี้งวดที่แล้วนะใครจะรู้อยู่เถอะ
ค่ะ อันนี้งวดที่แล้วพี่น้อง
ค่ะ นี่ของงวดที่แล้วนะคะ
อันนี้งวดที่สอง
งวดที่สองบัดนี้
ค่ะ
อันนี้งวดที่สอง
เราเดินทางมาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้ฝนกำลังตกปล่อยๆฝนตกปล่อยๆนะครับ
ลับภิขุนะคะ
แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า
เดินทางมาถึงจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะครับทีมงานเราก็
เราก็เดินทางไปหลายที่
รอได้รอได้ชมรมยูทูบเบอร์จิตอาสาเนาะ
รวม เพื่อ
ครับ
ฝนตกพี่น้องตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะชัดชัย
อืม
ที่ห้วยเสนงนะฝนไม่มี
ห้วยเสน่ห์
ห้วยเสนง
หลังจากเราไป อันนี้ทีมงานมาแล้วก็
บริจาค
ใช่ครับ ไปแบ่งปัน
จิตอาสาเนาะไปแบ่งปันไปบริจาค
ใช่ แบ่งปัน
ทีมงานนะครับเป็นผู้สื่อข่าว
เป็นน้ำ เป็นข้าวของเครื่องใช้
ไปติดตามตัวเลข
ใช่ครับ
เป็นขนมเป็นของเล่น
ลับภิกขุนะครับลับภิกขุ
นะคะแล้วก็
นะ
ลับภิกขุ
เป็น
เห็นว่าเข้ามาหลายงวด
รับภิกขุ
หนังสือใช่ไหม
แล้วก็โด่งดัง
หนังสือ
หลายกระแสเลย
ครับ
ฝนก็ปล่อยๆแล้ว
ผมไม่ได้เคยถ่ายทำ
ร่วมบริจาคนะคะให้กับ
มาก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปถาม
ทาง
เดี๋ยวรอนะคะ รอรับภิกขุจากเอชชัยนะคะท่านผู้ชม
ศูนย์นะคะศูนย์อพยพ
ยูทูบเบอร์
รับภิกขุค่ะรับภิกขุ
อาสาอีกท่านหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับตัวเลขภิกขุ
เดี๋ยวพิมพ์รอก่อน
ค่ะ
ว่าที่ไปที่มาเป็นยังไง
ใจเย็นๆนะคะไม่เป็นไรชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ
นะครับ
หลายๆท่านเนาะ
สวัสดีครับแอดชาร์ดสวัสดีครับขึ้นเล่นตัวแท้หันหน้ามาเบิ่งกล้องเนี่ยเป็นยัง
ครับ กำลังหาตัวเลขให้ FC อยู่เพราะว่า
ไม่ได้ข่าว
มันไม่มีโอกาสได้เจอกันแล้วปล่อยทีเดียวนะครับกับทีมงานหลายๆทีมงานแหละครับแต่ก็ได้มาอยู่นะครับก็เปิดไปแล้วนะครับ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวเล่าที่ไปที่มาให้ฟังหน่อยเพราะว่าช่องผมยังไม่เคยลงให้ FC ดูเลย
ก็
รับอะไรนะ
เป็น ได้มาจาก ถ้าพูดง่ายๆก็ภิกขุเนาะภิกขุ
เป็นพระเนาะ
เป็นสายเหลือง
อ๋อสายเหลือง <laughs> เฮ้ยบอกคือเนาะ
นะครับก็พูดกันตรงๆแหละไปเราเดินทางไปหาท่านท่านก็ไม่อยากออกชื่อเรียงนาม
ครับ
นะท่านก็มาแบ่งปันให้
ครับ
สำหรับแนวทางและภิกขุเป็นไม่เยอะนะครับอันนี้เป็นงวดที่สอง
อ๋อเป็นงวดที่สองแล้ว
ครับงวดแรกก็เข้าไปที่921
921
51แล้วก็46ท่านปล่อยแค่
ค่ะ
อ๋อครับ
นี้
ค่ะ
ครับงวดนี้ก็ได้มาพร้อมกันแล้วล่ะ
งวดนี้งวดวันที่1
เนี่ยหนึ่งนี้มา
สิงหาคม 2568นี้เนาะ
ครับ
ได้มาแล้วใช่ไหมครับ
ครับในส่วนแนวทางผมปล่อยไปแล้วนะครับแต่
ค่ะ
อ๋อ
บางช่องยังไม่รู้ก็เดี๋ยวจะแบ่งปันให้
อ๋อช่องของแอดชัดนี่ปล่อยไปแล้ว
กับ FC ทุกท่านที่ติดตามทุกช่องทางนะครับเพื่อ
ตอนนี้ทีมงานเรามาครบแล้วเนี่ย
ก็ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะได้ตัวเลขไปเลยนะคะวันนี้
จะได้นำเสนอให้ทุกช่องเลย
ค่ะ
อยู่ไหนเนาะ
อ้าวจำตัวเลขไม่ได้บ่ กำลังหา
เพราะว่ามันเยอะ
มันเยอะเนาะเราไปหลายที่เนาะ
เราไปหลายที่
เราไปหลายที่
ไปหลายบ่อน
ก็ไม่เป็นไรวันนี้เรามาเจอกันที่ห้วยสนิง
ไปหลายม่องหลายบ่อนนะคะ FC
วันนี้เราไปมอบ
เพราะว่าผมเป็นคนเปิดเนาะ
สิ่งของเนาะให้กับ ศูนย์อพยพ
ผมเป็นคนเปิดเขาก็เลย เดี๋ยวผม
กำลังหาอยู่นะครับ เพราะว่า แอดมินแต่ละช่องก็
อ่ะมาแล้ว
ที่ไหนมีตัวเด็ดก็ไปหานะอ่ะได้แล้วบอก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มา
ได้
อ่ะมา
แล้วมาแล้ว
แล้วครับ
พี่น้องฟังไปพร้อมๆกัน
ในสุดของแท้นี่ต้องแอดชัด
ครับ
เปิด
นี่ต้องหน้าตาแบบนี้รอๆ
อันนี้คือของแท้แน่นอน
<laughs> เขินละเขินกล้อง
ให้
<chuckles>
ละ
ทายเลยว่ามีอะไรนะ
อ่ะ
คิดว่าอาจจะตรงใจหลายๆท่าน
ก็ถ้าทายก็มีเมียแล้วแหละ
ค่ะ
<chuckles>
อ่ะมาแล้วท่านผู้ชม
อ่ะ
เนาะฝนมันตกนะครับเอ้า
ฝนตกหน่อยหนึ่งมันมาสิเห็นหรอบัด
เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง
ตัวไหนเนาะ
187
มันเป็นเงาเงา
พูดให้ฟังหน่อยมันมองไม่ชัด
สามตัวบนก่อน
ค่ะ
ตัวไหน
อ่ะ
สามตัวบนเอาเตรียมจด
คะ
เตรียมจดเลยนะครับ
187
187
187
187
สามตัวนะ
ค่ะ
187ค่ะ
เดี๋ยวสองตัว
ค่ะ
สองตัว07
07
07
07
แล้วก็47
47
47
มีแค่นี้
ย้ำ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 
มีแค่นี้ สามตัว
ใช่ครับ
ย้ำอีกรอบหนึ่ง
หนึ่ง 187
187
187 2ตัว
นี่
อืม
07 และ
187 07และ 47 นะคะ FC
47 ขอโชคดีมีโชคลาภ
อุ้ยโทษ
มีแค่นี้ท่านให้แค่นี้เลยล่าง
เป็นแนวทาง
ค่ะ
ล่างคือล่างนะ
ค่ะ
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ขอให้มาตรงๆอีก นะครับ
อาจจะไม่ชัดนะคะ FC เดี๋ยว
อ่ะโอเคครับ
ใช่
จะขึ้น
ค่ะ
ขอบคุณ
ตัวเลขให้
ค่ะ
แอดชัดครับผม
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ยังไงก็ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
แอดชัดมา
โชคดีทุก
ะ
กนะค
ท่านครับคร
ค่ะขอบคุณ
ครับสั
ะขอบคุณ
บ
ค่ะ
ค่ะ
วัสดีครับ อ่ะ